บล็อกได้จ้าอีโง่
เอาเลยเอาเลยตายไหมเออ
จ้าบ๊ายบายจ้า
แม่
มันมาเอาเลยเอาเลยอีนี่ก่อขาวสวยตามต่อตามต่อ
เอาไอ้ดอกทำยับยับ
มันชาร์จมันชาร์จ รถ
ไปหาสิทอง
รถ รถ
เอาสิเอาเอาสิเอาเอาถีบ
รถ รถ รถรถ
หายเลยอีดอกทอง
อ่ะ
ตาย
มันเหรอ
ดอก
มันเหรอนี่เนโกเนโกยาเนโกยาเก่งเนโกยาเนโกยาเดี๋ยวฉันเข้าก่อนนะเดี๋ยวฉันเข้าก่อนนะโอเคไหม
หรออีดอก ได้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 
โอเคไหม โอเคนะ อ้าวอ้าว
ไปยังไปยังไปยัง
อ้าว เอาแล้วเปิดเปิด เดี๋ยวฉันปาใส่ไอ้นี่ทำมันทิปไปก่อนแรกทิป
ยังอยู่
ทิปอติทิปอติอีทิปอติอัตติ อัตติ
โอ๊ย
สวยสวยมาก สวยมาก สวยบล็อก
โอ๊ยหายหมด
บล็อกได้บล็อกได้
อันนั้นอันนั้น โอ๊ยนี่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 
กอดทองไปของกูกอดทองไปของกูฮ่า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 
นี่นี่นี่